โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายการแสดงของ output ของโปรแกรมตัวนี้นะครับ ว่ามันทำงานยังไงถึงได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นนะครับ 2 3 4 5 1 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่าโปรแกรมทำงานยังไง ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องประกาศ array ก่อนว่า เป็นมีอยู่ 5 ตัวตามนี้นะครับ ก็คือเราจะได้ไซส์เนี่ยเท่ากับ 5 นะครับ เพราะว่า array เรามี 5 ตัว 1 2 3 4 5 นะครับ จากนั้นเราก็ประกาศ i กับ temp นะครับ เพื่อใช้ในการทำงาน มาดูในส่วนของ for นะครับ for เนี่ยก็เริ่มต้นที่ i เท่ากับ0นะครับ เช็คว่าน้อยกว่าไซส์จริงหรือเปล่าไซส์เนี่ยที่อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ก็คือ 5 นะครับ มี 5 ตัวขนาดนะครับ 5 ตัวครับแล้วก็ลบ1ก็เหลือ 4 ก็คือรอบ i ที่ 0 น้อยกว่า 4 จริงเนี่ยเราก็เข้ามาทำใน if นะครับ ซึ่ง if ตรงเนี้ย index ที่ 1 เนี่ย a index ที่ไม่ใช่ครับ a index ที่ 0 เนี่ยน้อยกว่า a index ที่ 0บวก1หรือเปล่านะครับ ก็คือ a index ที่ 0 น้อยกว่า a ที่ index ที่ 1 หรือเปล่านะครับ เราก็มาดูใน array ครับ index ที่ 0 เนี่ยก็คือ 1 index ที่ 1 เนี่ยก็คือ 2 นะครับ ก็ปรากฏว่าจริง เราก็ให้ตัวแปร temp เนี่ยเก็บค่าของ index ที่ 0 ไว้นะครับ ก็คือ 1 หลังจากนั้นเราก็ให้ index ที่ 1 เนี่ยนะครับ เปลี่ยนค่าไปเป็น index ที่ 2 ก็คือ2นะครับ เอ้ย ให้ index ที่โทษนะครับ ให้ index ที่ 0 นะครับ เปลี่ยนค่าไปเป็น index ที่ 1 นะครับ ก็คือ 2 ดังนั้นเมื่อจบบรรทัดเนี่ยเราจะได้ array ที่ใหม่มาแล้วนะครับ ก็คือ2 2 3 4 5 นะครับ เพราะว่าเราได้ทำการเปลี่ยน index ที่ 0 ใหม่ไปเป็น 2 นะครับ หลังจากนั้นเมื่อจบบรรทัดเนี่ยเราก็จะให้ index ที่ 1 นะครับ เปลี่ยนค่าไปเป็น temp นะครับ ก็คือในที่นี้ก็คือ 1 เมื่อจบบรรทัดเนี่ยเราก็ได้ index ใหม่แล้วครับ ก็คือ array ใหม่แล้วครับ ก็คือ 2 1 3 4 5 นะครับ จากที่เห็นตัวโปรแกรมเนี่ย i ที่ 0 จนถึง i ที่น้อยกว่า 4 เนี่ย มันจะมีการทำงานอยู่ก็คือ i ที่เท่ากับ 0 เท่ากับ 1 เท่ากับ 2 เท่ากับ 3 นะครับ พอถึง i ที่ i เป็น 4 เนี่ย มันจะหลุด for แล้วนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาพิจารณาแบบนี้กันเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว คือ i ที่ 0 เนี่ย เมื่อกี้เราได้มาก็คือ 2 1 3 4 5 นะครับ แล้วมารอบ i ที่ 1 i เท่ากับ 1 ก็จะได้เป็น 2 3 1 4 5 ครับ ก็ลองไล่ตาม process ใน if ตรงนี้ดูนะครับว่า จะได้รับตามนี้หรือเปล่า จนปั๊บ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 จนมาถึง i ที่ 3 เนี่ย เราก็จะได้ array ที่เป็น 2 3 4 5 1 ครับ และเมื่อเป็น i 4 มันก็หลุด loop แล้ว เพราะว่า i 4จะน้อยกว่า4เนี่ยมันเป็นเท็จนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำในส่วนของ for ตรงนี้นะครับ ก็คือ for ตรงนี้ก็คือการ print array นะครับ ทีละตัวทีละตัวนะครับ สำหรับข้างล่างเนี่ยส่วนตัวโปรแกรมข้างล่างเนี่ยก็คือ ตัวโปรแกรมข้างบนมัน compile error ผมก็เลยพิมพ์ตัวโปรแกรมข้างล่างไว้นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบการบรรยายแค่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ